สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ประสูติเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2466 ณ กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร ทรงเป็นพระธิดาพระองค์แรก ในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และทรงเป็นสมเด็จพระราชปิตุจฉาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตลอดพระชนชีพทรงประกอบพระราชกรณียกิจ อันมีคุณูปการต่อประเทศชาติและประชาชนในหลายด้าน ด้านการศึกษาทรงส่งเสริมการเข้าถึงการศึกษาสำหรับเด็กในทุกระดับ ทั้งเด็กในเมือง เด็กยากจน เด็กชายขอบ และเด็กพิเศษ ตลอดจนเด็กที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกล และชุมชนแออัด นอกจากนี้ยังทรงเป็นอาจารย์สอนภาษาฝรั่งเศสในหลายมหาวิทยาลัย ทรงมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาฝรั่งเศสในระดับอุดมศึกษา ทั้งยังทรงก่อตั้งสมาคมครูภาษาฝรั่งเศสแห่งประเทศไทยขึ้นเมื่อปี 2520 ด้านวิทยาศาสตร์ทรงให้ความสำคัญกับวิทยาศาสตร์ในการสร้างสันติภาพ การขจัดความยากจน และการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ทรงสนับสนุนนโยบายด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ โดยทรงริเริ่มและส่งเสริมให้นักเรียนไทย มีโอกาสเข้าร่วมการแข่งขันด้านคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ระดับโลก ด้านวัฒนธรรมทรงรับสั่งได้หลายภาษาทำให้ทรงมีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลและชุมชนที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ทรงเป็นนักอ่าน นักเขียน ทรงแปลและเรียบเรียงหนังสือหลากหลายประเภท ทั้งภาษาไทยและภาษาฝรั่งเศส นอกจากนี้ยังทรงให้การสนับสนุนวงดนตรี และศิลปะการแสดงพื้นบ้านสาขาต่างๆ เช่นศิลปะการแสดงหุ่นละครเล็ก นาฏยศาลาหุ่นละครเล็กโจลุยส์ เพื่ออนุรักษ์ศิลปะการเชิดหุ่นกระบอกเล็กของไทย ทรงจัดตั้งกองทุนเพื่อส่งเสริมดนตรีคลาสสิก สนับสนุนนักดนตรีไทยในการศึกษาต่อ พร้อมทั้งส่งเสริมให้เกิดการแข่งขัน การจัดการแสดงคอนเสิร์ตทั้งในและต่างประเทศ ด้วยพระกรณียกิจนานับประการที่ได้ทรงปฏิบัติ ในวาระครบรอบ 100 ปี การประสูติวันที่ 6 พฤษภาคม 2566 องค์การการศึกษา วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก จึงประกาศยกย่องสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลก ด้านการศึกษา วัฒนธรรม และวิทยาศาสตร์ โดยทรงยึดมั่นในคุณค่าของมนุษย์ และศักยภาพของการพัฒนา อันเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชน
ถึงเวลาส่งนางฟ้ากลับสวรรค์ ที่แห่งนั้นงามดังฝันคู่ควรเทพธิดา สู่สวรรค์ สู่ยังวิมานที่ปลายขอบฟ้า ก้มกราบอำลา ด้วยน้ำตาอาลัย ท่านลงมาจากบนฟ้า จากสวรรค์ เติมความฝันต่อชีวิตผู้คนทั้งไกลไกล สุดเหนื่อยล้าอุทิศชีวาเพื่อคนที่ยากไร้ เป็นภาพในใจไม่ลืมทุกอย่างที่ท่านทำจากวันนี้กลับสู่ฟ้าดังเดิม และคงไม่มีภาพเดิมที่เคยได้เห็นได้จำไม่มีอีกแล้วนางฟ้าองค์เดิมท่องดินและถิ่นน้ำแต่ภาพทรงจำ ไม่มีวันเลือนลบหายไป ถึงเวลาส่งนางฟ้ากลับสวรรค์ ที่แห่งนั้นงามดังฝันและดูสุดแสนไกล ยามคิดถึง ให้คิดทำดีร่วมมีร่วมจุดหมาย นางฟ้าไกลๆท่านคงยังอยู่ข้างๆเรา ถึงเวลาส่งนางฟ้ากลับสวรรค์ ที่แห่งนั้นงามดังฝันและดูสุดแสนไกล ยามคิดถึง ให้คิดทำดีร่วมมีร่วมจุดหมาย นางฟ้าไกลๆท่านคงยังอยู่ข้างๆเรา นางฟ้าองค์เดิม ท่านคงยังอยู่ข้างๆเรา